ค่าของคนมิได้นับที่ทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานการกระทำ คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 3 พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้าที่จะช่วยนำทางสว่างให้กับชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ในสมัยนี้นั้น คนเราในสังคมโดยมาก เมื่อมีเรื่องที่ไม่สบายใจ หรือมีปัญหาอะไรกับชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชาวพุทธเช่นเราท่านทั้งหลายนี้ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า สิ่งที่ทุกคนมักจะนึกถึงกันเป็นอันดับต้นๆ ก็คือการหันหน้าเข้าหาธรรมะ เข้าวัดทำบุญ สนทนาธรรม ปฏิบัติธรรม หรืออะไรก็ตามที่ทำให้จิตใจนิ่งสงบ เพื่อที่จะให้มีที่ยึดเหนี่ยว หรือเป็นการผ่อนคลายความเครียด ความกังวลใจต่างๆลงไปได้ และในวันนี้ผมก็มีตัวช่วยที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ มานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณากันดูครับ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือพระคาถาพระพุทธเจ้า ก็หวังว่าคาถาที่ผมได้นำเสนอไปนี้ จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ก็ลองมาพิจารณากันดูครับ และพระคาถาแรกก็คือพระคาถาบูชาองค์ประถมพระพุทธเจ้า ก็ให้ท่านผู้ฟังพนมมือขึ้น แล้วกล่าวว่า นะโม พระพุทธสิกขี พระพุทธเจ้า ขอได้โปรดดลบันดาลให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลก ได้หลุดพ้นจากภัยพิบัติในวัฏสงสารโดยสิ้นเชิง และด้วยพระบารมีอันมิอาจประมาณ ลูกขอนบน้อมนมัสการด้วยจิตใจ ขอให้จิตของลูกได้มีความสะอาด สว่าง สดใส ได้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง ได้เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานด้วยเทอญ สัมปจิตชามิ ท่องทั้งสิ้น9จบครับ ในส่วนของพระคาถานี้นั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้เมตตาบอกเอาไว้ว่า อานิสงส์ของการได้สวดคาถาบทนี้ ก็คือการได้แผ่เมตตา พร้อมทั้งเป็นการอุทิศกุศลให้กับมนุษย์สรรพสัตว์ เจ้ากรรมนายเวร เปรต อสุรกาย ภูตผีวิญญาณเร่ร่อน ตลอดไปถึงเทวโลกและพรหมโลก นอกจากนี้ก็ยังจะทำให้จิตใจสงบ มีสมาธิ จิตก็จะสะอาด บริสุทธิ์ ไม่ฟุ้งซ่าน และหากว่าท่านผู้ฟังสามารถที่จะทำได้อยู่เป็นนิจในทุกๆวัน ก็จะมีส่วนที่จะไปช่วยให้กรรมบางอย่างที่จะเกิดขึ้นเฉพาะหน้านี้ สามารถที่จะบรรเทาเบาบาง จากที่หนักก็จะมีความทุเลาเบาลง แล้วก็มีอานิสงส์ที่ช่วยให้กรรมในบางตัวนั้นเกิดเป็นอโหสิกรรมต่อกันได้ และยกเป็นอภัยทานถวายแก่พระพุทธเจ้า ทั้งยังจะเป็นพลวะปัจจัย ที่จะช่วยหนุนนำทำให้เราเข้าใกล้ความหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง จิตของเรานั้นก็จะค่อยๆขยับเข้าไปใกล้กระแสแห่งความเป็นพระอริยะชั้นต้น ค่อยๆสั่งสมเป็นพลวะปัจจัย ให้ค่อยๆเข้าใกล้ความหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันแสนยาวนานนี้ได้ครับ พระคาถาต่อมานั้นก็คือพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ตัวพระคาถาก็มีอยู่ว่า อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ ความหมายของพระคาถาบทนี้ ก็คือการขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงได้มาเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ประดับด้วยมงกุฎทิพย์และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านี้ ก็เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่าโบราณอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้น ท่านก็ได้สืบเนื่องมาในพระพุทธศาสนา และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ผมเคารพนับถือนี้ ท่านก็ได้เมตตาบอกเอาไว้ว่า พระคาถาบทนี้นั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นพระคาถาที่มีพุทธคุณดีครบถ้วนในทุกด้าน สามารถที่จะนำไปใช้ในทางที่เป็นกุศลได้ในทุกๆเรื่องในทันที ก็เรียกได้ว่าเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล ผู้ใดที่หมั่นสวดหมั่นเจริญบทนี้อยู่เป็นนิจ ก็จะมีอานุภาพทั้งช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันเพศภัยหรือพยันอันตราย อุบัติเหตุต่างๆ ก็จะเปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบา จากร้ายก็จะให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจันไร อาถรรพ์ต่างๆ ครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์นั้น ท่านก็เชื่อว่าพระคาถาบทนี้มีอานุภาพในการแก้เคล็ดปีชง เบญจเพส และราหู ทั้งยังช่วยเสริมดวง ช่วยให้มีความเป็นเลิศในทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เป็นที่รักแก่หมู่มนุษย์ และเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ช่วยให้เรื่องของการติดต่อเจรจาเกิดความราบรื่น การงานคล่องตัว ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา เรียกทรัพย์ให้ไหลมาเทมา กิจการการงานก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง และก็จะส่งเสริมเพิ่มพูนหนุนดวง สืบชะตา เพิ่มอำนาจวาสนาบารมี นอกจากนี้นั้นก็ยังมีส่วนที่จะช่วยให้จิตเป็นสมาธิ เกิดความสงบนิ่งอยู่ในศีลธรรม ทำให้ชีวิตพบเจอแต่หนทางสว่างครับ ส่วนเคล็ดลับในการสวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าให้มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนั้น ก็จะต้องมีพื้นฐานจากจิตเป็นสำคัญครับ หากว่าจิตของเรานั้นมีสมาธิที่ตั้งมั่น มีความเชื่อมั่นศรัทธาในอำนาจของพระพุทธคุณ ศรัทธาและมีความเชื่อมั่นในมหาคุณอันยิ่งใหญ่ในอำนาจของพระรัตนตรัย คาถาที่เราได้สวดไปนั้นก็จะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ และก็จะช่วยให้เห็นผลลัพธ์ได้เร็วยิ่งขึ้นครับ พระคาถาต่อมาที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันนั้น ก็คือคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์ ให้เราพนมมือขึ้น ตั้งนะโม3จบ แล้วว่า พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต ครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทธโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงได้มารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย จงได้มาสู่ตัวของข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ ขั้นต่ำนั้นเราก็ควรที่จะท่อง3จบ และก็ให้มันสวดเป็นประจำในทุกวัน ยิ่งหลายจบก็จะยิ่งเป็นการดีและเป็นสิริมงคลกับตนเองครับ และบทสวดทั้งหมดที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังไปนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์โบราณอาจารย์ทั้งหลาย ท่านก็ได้เมตตาแนะนำไว้ว่า ผู้ใดที่ได้นำพระคาถาเหล่านี้ไปใช้ ก็จะช่วยเสริมดวงเปิดดวงชะตาสามารถช่วยพลิกชีวิตให้ได้พบเจอกับทางออก ให้ได้เจอกับความสว่าง และช่วยให้ความมัวมองหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นบรรเทาเบาบางลง และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดก็ตามที่กำลังเผชิญกับปัญหาหรือภาวะวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดความกดดันความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน รู้สึกว่าในชีวิตนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักที มีแต่ปัญหาและอุปสรรคต่างๆเข้ามา ยอดขายก็ตกขาขายก็ไม่ดีความรักไม่สมหวังอกหักเจอแต่คนไม่จริงใจ เจอแต่คนที่เข้ามาหลอกลวง หรือแม้แต่การเจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นหายโรคเวรโรคกรรมที่หาสาเหตุไม่ได้ ผมก็ขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำพระคาถาพระพุทธเจ้าเหล่านี้ไปทดลองใช้กันดูนะครับ และอย่างไรก็ตามผมก็ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังทุกท่านไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าทั้งหลายทั้งปวงเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอไปในข้างต้นนี้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่าน พิจารณาไตร่ตรองในการรับชมและรับฟังนะครับ และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใด ที่มีความสนใจในตัวพระคาถาอยากที่จะนำไปใช้ ก็จะมีการปักหมุดไว้ให้ในด้านล่างคลิปวิดีโอในช่องคอมเมนต์นะครับ โอกาสต่อจากนี้นั้นผมก็ขอนำเอาอีกสักหนึ่งหัวข้อ กับการทำความเข้าใจในเรื่องของการเลือกที่จะคบคน ที่ผมเห็นว่าน่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ผมก็จึงขอเสนอในหัวข้อเรื่อง 7 คนที่เราควรคบหาไว้เพราะยิ่งคบชีวิตก็ยิ่งจะดี ท่านผู้ฟังครับธรรมชาติอย่างหนึ่งของมนุษย์ ก็คือเป็นสัตว์สังคมที่จะต้องอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็จะต้องมีเพื่อนอย่างแน่นอน อยู่ที่ว่าจะมีเพื่อนมากหรือเพื่อนน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพสังคมของแต่ละตัวบุคคลไป แต่ทว่าอย่างไรก็ตาม แท้จริงแล้วนั้นจำนวนของเพื่อนนี้ก็ไม่ได้มีความสำคัญมากนัก หากว่าเพื่อนจำนวนที่มี ล้วนแล้วแต่เป็นประเภทที่จะชักจูงเราไปในทางที่เสื่อมเสีย ฉะนั้นแล้วก็จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในชีวิตเรานี้กับการจะเลือกคบเพื่อน เราควรที่จะเลือกคบคนที่เป็นมิตรแท้ คนที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ และก็จะต้องนำพากันไปในทางที่ดี ในทางที่เจริญ ในหนทางของความสุขความสำเร็จ ในส่วนของเรื่องของฐานะหรือระดับการศึกษานั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย และถ้าถามว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าเพื่อนที่เราคบอยู่นี้เป็นคนที่ดี จะเป็นคนที่นำพาเราชักจูงเรา ให้ไปสู่หนทางแห่งความสุขความสำเร็จ ไม่นำพาเราไปสู่ทางเสื่อม ก็ให้ท่านผู้ฟังลองมาพิจารณาจากอุปนิสัยใจคออย่างละเอียดได้ดังนี้ครับ และ7คนที่เราควรคบหาไว้ เพราะยิ่งคบชีวิตก็จะยิ่งดี คนประเภทที่1ก็คือคนที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน คนที่มีนิสัยชอบทำให้คนอื่นเดือดร้อน เช่นชอบหาเรื่องทะเลาะวิวาท ข้องเกี่ยวกับอบายมุขที่ผิดกฎหมาย หรืออื่นๆที่นำพาไปสู่ทางเสื่อม คนเหล่านี้ก็จัดอยู่ในกลุ่มของคนพาล ซึ่งหากว่าเรานั้นยังคบหาสมาคมกับบุคคลเหล่านี้ ก็จะนำมาแต่ซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจแก่เราครับ คนประเภทที่สองที่เราควรจะคบหาไว้ ก็คือคนที่เขาคอยพัฒนาตนเองในทางที่ถูกที่ควรอยู่เสมอ เพราะคนที่รู้จักเพิ่มความสามารถให้ตนเองนั้น ก็เป็นบุคคลที่ควรจะคบค้าสมาคมด้วยอย่างยิ่ง เพราะจะมีส่วนที่ทำให้เรานั้นก้าวหน้าไปตามเขาด้วยครับ ประเภทที่3ก็คือบุคคลที่รู้จักการทำมาหากิน รู้จักพึ่งพาตนเองได้ บุคคลที่ขยันขันแข็ง สู้การสู้งาน ทำมาหากิน เลี้ยงชีพด้วยการพึ่งพาตนเองนั้น ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องเป็นอย่างยิ่ง และก็ไม่มีความสำคัญว่างานที่เขาได้ทำนั้นจะมีตำแหน่งใหญ่โตหรือไม่ เพียงแค่เป็นงานที่สุจริต หาเลี้ยงชีพชอบ เท่านี้ก็น่าชื่นชมแล้วครับ ประเภทที่4ก็คือบุคคลที่ให้คำแนะนำชักจูงไปในทางที่ถูกต้อง หากว่าเพื่อนของท่านผู้ฟังท่านใดที่คอยแนะนำให้เข้าสู่หนทางของสิ่งไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นงานผิดกฎหมาย หรือยาเสพติด อบายมุขต่างๆ ก็ต้องขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ฟังไว้เลยนะครับ ว่าเขาเหล่านั้น ก็ไม่ได้มีความปรารถนาดีต่อท่านผู้ฟังอย่างแท้จริง และท่านใดที่มีเพื่อนแบบนี้นั้น ก็ขอแนะนำว่า ถ้ารีบถอยห่างออกมาได้จะเป็นการดีกว่าครับ ประเภทที่5ก็คือบุคคลที่รู้จักรับฟังความเห็นของคนอื่น ก็เพราะเพื่อนที่ดีนั้นก็ย่อมที่จะรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันได้ และแม้ว่าในบางครั้งที่ความเห็นก็อาจจะไม่ตรงกัน แต่ก็จะต้องสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้วยหลักของเหตุและผลครับ ประเภทที่ 6 ก็คือบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ลักษณะประการหนึ่งของเพื่อนที่ดีนั้น ก็คือจะต้องเป็นคนที่น่าคบหา เมื่อเราอยู่ใกล้แล้วก็รู้สึกว่าสบายใจ สามารถที่จะพูดคุยปรึกษาปัญหากันได้ไม่ว่าจะเรื่องใดครับ และสุดท้ายประเภทที่ 7 ก็คือบุคคลที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือเราได้ในทันที หากว่าเขาพอที่จะช่วยได้ในยามที่เราเดือดร้อนครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่าเพื่อนที่เป็นมิตรแท้สามารถจะพิสูจน์กันได้ในยามที่ลำบาก แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังก่อน ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เราต้องการให้เพื่อนช่วยนั้น เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยเกินกำลังของเขาหรือไม่ ก็เห็นว่ามีอยู่มากและพบเห็นได้บ่อยครั้งที่บางคนนั้นเมื่อไปยืมเงินเพื่อนสนิท และพอเพื่อนเขาไม่ให้ก็ไปกล่าวหาเขาว่าเขาไม่ใช่เพื่อน โดยที่ยังไม่ได้พิจารณาเลยว่าเพื่อนคนนั้นก็อาจจะมีภาระต้องรับผิดชอบอยู่มากมาย และในเวลาที่เรานั้นต้องลำบาก ผู้ที่ชื่อว่าเป็นเพื่อนแท้นั้น เขาก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราทันที หากว่าเขาสามารถจะช่วยได้ ตามแต่กำลังและความสามารถของเขา โดยที่เรานั้นไม่จำเป็นจะต้องไปเอ่ยปากร้องขอ แต่สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเช่นกัน ที่ผมอยากจะขอฝากกับท่านผู้ฟังเอาไว้ ก็ขออนุญาตแนะนำว่า ก็คือเราก็ควรจะทำตัวให้เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคนอื่นเช่นเดียวกัน และเมื่อพบเจอกับเพื่อนแท้แล้ว ก็ขอให้จงรักษามิตรภาพที่ดีไว้ เพราะในชีวิตของคนเราแต่ละคนนี้ ที่ชื่อว่าเป็นเพื่อนแท้ เป็นกัลยาณมิตร กัลยาณธรรมที่เกื้อหนุนต่อกันนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะหาเจอกันได้ง่ายๆ เหมือนกับเพื่อนกินหรอกนะครับ และเมื่อหากได้เจอแล้ว ก็ขอให้รักษามิตรภาพต่อกันไว้ให้ดีๆ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย และครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง สัจธรรมของชีวิต สอนให้รู้จักการปล่อยวาง ท่านผู้ฟังครับ หากว่าเราท่านได้พิจารณากันให้ดีแล้ว เรื่องราวที่ผมจะได้นำเสนอต่อไปนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเรื่องหนึ่งที่ให้ข้อคิดสำหรับสัจธรรมของชีวิต กล่าวถึงสัจธรรมของชีวิตนั้น ก็มีการนิยามความหมายออกไปอย่างกว้างขวาง หลายต่อหลายท่านก็ได้ให้การนิยามสัจธรรมชีวิตที่แตกต่างกันออกไป แล้วท่านผู้ฟังรู้หรือไม่ครับว่าแท้จริงแล้วนั้นคำว่าสัจธรรมของชีวิตนี้มันมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่ วันนี้ก็ลองมาพิจารณาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังลองคิดย้อนกลับไปในตอนที่เราเกิด เราก็เกิดมาคนเดียว ในตอนที่เราจะจากโลกนี้ไปนั้น เราก็จะจากไปแต่เพียงลำพังเช่นเดียวกันครับ ฉะนั้นแล้วผมก็จึงอยากที่จะขอเรียนกับท่านผู้ฟังเอาไว้ว่า อย่าได้ไปคาดหวังอะไรมากมายว่าใครจะอยากตามเราไป ลองพิจารณากันดูครับ หมาที่ว่ามันไม่ขโมยของ ลองเอาไก่ทอดไปวางตรงหน้ามันสิ พี่น้องที่ว่ารักกันมาก ลองคุยเรื่องของทรัพย์สินมรดกดูสิ องค์กรหรือบริษัทที่ให้ความสำคัญกับเรามาก ก็ลองต่อรองเรื่องเงินเดือนดูสิครับ คู่รัก สามีภรรยา แฟน ที่ว่าไม่มีทางเป็นอื่น ก็ลองได้ห่างกันไปนานๆดู เพื่อนรัก เพื่อนที่รู้ใจกันมาก ลองขอความช่วยเหลือดูสิครับ ญาติมิตรที่ว่าดีต่อกันมาก ก็ลองไม่มีเงินดูสิ และที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็เพื่อที่อยากจะให้ท่านผู้ฟังได้เห็นว่า ก็เป็นเรื่องที่แสนธรรมดาเหลือเกินของโลกใบนี้ ที่ทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนั้น ก็ไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นความแน่นอน ไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นไปดั่งใจเราได้ทุกอย่าง การที่เรานั้นต้องได้พบเจอกับสิ่งที่ไม่พึงใจ กับสิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่เราหวัง ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาอย่างยิ่งกับการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งที่ไม่มีผู้ใดจะสามารถหลีกเลี่ยงไปได้ ฉะนั้นแล้ว หากเราไม่มีความต้องการที่จะต้องมาเสียใจกับสิ่งที่เราได้หวัง ก็จะได้ไปคาดหวังอะไรจากใครต่อใคร ก็เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เมื่อเราได้ค้นพบว่าคนรอบข้างไม่เป็นอย่างที่คาดหวังให้เป็น เราก็จะผิดหวังและเสียใจเป็นอย่างมาก และนี่แหละครับก็คือเรื่องจริง เราก็จึงไม่ควรจะคาดหวังอะไรในการคบคน เราคบคนอื่นได้ ทำดีกับผู้อื่นได้ แต่เมื่อเราได้ดีกับใครไปแล้ว ก็จะต้องไม่คาดหวังว่าใครจะมาดีตอบแทน และเมื่อเราไม่ได้คาดหวัง เราก็จะไม่ต้องผิดหวัง เมื่อเราไม่ผิดหวัง เราก็จะไม่เป็นทุกข์ครับ เราก็ลองพิจารณาดูว่า เมื่อใดที่เราไม่สบาย ก็จะมีแต่คนมาบอกว่าหายเร็วๆนะ แต่ก็ไม่มีใครซื้อยามาให้ เมื่อใดที่สิ่งของพัง ก็จะมีคนมาบอกว่าซื้อใหม่ได้ แต่ก็ไม่มีใครที่จะซื้อให้เราหรอก และเมื่อใดที่เราร้อนรน ก็จะมีคนมาบอกว่าใจเย็นๆ แต่ก็ไม่มีใครพาไปสงบใจสักคน เมื่อใดที่เราลำบาก ก็จะมีคนมาบอกว่าเดี๋ยวก็ผ่านไป แต่ก็ไม่มีใครสักคนที่จะช่วยเหลือเรา เมื่อใดที่เราเหนื่อยล้าก็จะมีคนมาบอกว่าพักบ้าง แต่ก็ไม่มีใครที่จะเอาเงินมาให้เราใช้หรอกครับ เมื่อใดที่ต้องเจอภัย ก็จะมีคนบอกว่าไม่ต้องกลัว แต่ก็ไม่มีใครที่จะมาอยู่เคียงข้างเรา และทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมานี้อันเป็นความไม่แน่นอน มันก็คือสัจธรรมของชีวิต ที่จะสอนให้เราได้รู้จากการปล่อยวาง แล้วเรานั้นก็จะเข้าใจชีวิตมากขึ้น ว่าเกิดมาคนเดียวก็จะจากไปเพียงแค่คนเดียว ไม่ว่าใครจะดี ใครไม่ดี แค่เรารู้อยู่ก็พอแล้ว คนบางคนนั้นแค่เข้าใจก็พอ ได้ยินอะไรมา แค่ฟังไว้ก็พอ คนบางคนที่มีเข้ามาในชีวิตนั้น ก็ผ่านเข้ามาแค่เพื่อให้เราได้เรียนรู้ และได้บทเรียน ไม่ได้ให้เราคาดหวังอะไรจากเขา แค่อยู่ในความทรงจำก็พอแล้ว เมื่อมาถึงจุดนี้นั้น ก็อาจจะมีท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ที่คิดว่าทำไมดูไม่ดี เมื่อฟังแล้วก็ดูไม่ค่อยจะดีนัก แต่ทว่านี่แหละครับ ก็คือสัจธรรมที่เกิดขึ้นจริง ที่สอนให้เราได้รู้จากการปล่อยวาง สอนให้เราได้รู้ไว้ว่า ถ้าไม่อยากผิดหวัง ไม่อยากเป็นทุกข์ เราก็อย่าได้ไปคาดหวังอะไรจากใครๆ ขอให้เราได้เรียนรู้ ได้รู้จักการพึ่งพาตัวเองให้เยอะๆ พึ่งพาตนเองให้ได้มากๆ ก็เพราะว่าตัวของเราเองนี่แหละครับ ที่จะนำพาให้เราอยู่รอด ให้เราสามารถผ่านพ้นทุกๆอุปสรรค คนรอบข้างนั้นก็เป็นเพียงแค่สิ่งสมมุติ ให้เราได้รู้จักเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ชั่วระยะหนึ่ง มีเพียงตัวเราเท่านั้นที่จะสามารถพึ่งพาตนเองได้ตลอดครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอกับท่านผู้ฟังไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ